นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนฮะ พร้อมเรียนไหมเนี่ย อ่าเดี๋ยวเอาขลุ่ยวางไว้ก่อนเอาขลุ่ยวางไว้มันตรงโต๊ะจะมีร่องอยู่นะครับเอาขลุ่ยวางไว้ก่อน เดี๋ยวลองมาดูประสาทสัมผัสกันตบมือเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอะไรนะครับบอกตบมือเลยครับ ตบมือเลยครับ สองครับ เห็นไหมพวกเราทำได้ทำสามครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีนักเรียนนับเลขพลาดหรือเปล่าครับเอาละฮะวันนี้วันนี้นะครับนักเรียนจะเห็นแล้วว่า ครูได้เตรียมขลุ่ยมาอันนี้คือแจกเลยนะไม่ไม่เก็บไว้เองนะครับครูจะแจกขลุ่ยไว้ให้เผื่อนักเรียนอยากจะอยากจะเก็บเอาไปซ้อมบ้างนะครับอ่ะวันนี้เราวิชาดนตรีเด็กป หก ไหนใครเคยเล่นดนตรีบ้างครับ เงียบกริบเลย อ๋อมีคนหนึ่งเคยเล่นอะไรครับ ระนาดเอกแล้วที่เหลือคือ พวกหนูไม่เคยเล่นดนตรีกันเลยใช่ไหมเนี่ย เคยอะไรนะ ไม่เคยโอ้โห อ่ะขอมือสำหรับนักเรียนที่ไม่เคยเล่นดนตรีเลยครับ โอ้โหแค่ตะม่องอ่ะเอามือลง งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันครับถ้านักเรียนไม่เคยเล่นวันนี้วันนี้วันนี้ ครูจะทำให้นักเรียนเล่นเป็นไม่มากก็น้อยแหละอ่ะแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะเริ่มเล่นได้ครับนักเรียนเรามาทำข้อตกลงกันก่อน ดนตรีดนตรีไทยเราเชื่อว่าเป็นอ่าเป็นภูมิปัญญาของคนในชาติดังนั้นก่อนเล่นนะครับก่อนเล่นและหลังเล่น เราควรที่จะเทิดทูนบูชาครูก่อน นะด้วยการประนมมือ แล้วก็ระลึกถึง บรรพบุรุษที่ได้ มอบภูมิปัญญานี้มาให้เราอ่ะ มีขลุ่ยไหมครับลูกอ่ะเดี๋ยวประนมมือนะครับจากนี้ต่อไปนะครับครูจะ ให้นักเรียนนั้น ระลึกถึงภูมิปัญญาว่าคนในชาติของเรา บรรพบุรุษของเรา ท่านได้คิดค้น จนทำให้เราเป็นเราในวันนี้ได้เนื่องจากว่า ชาติ ที่มีภาษาเป็นของตัวเองชาติที่มีศิลปะวัฒนธรรมเป็นของตัวเองมีผืนแผ่นดินเป็นของตัวเอง จะถือว่าเป็นชาติที่เจริญรุ่งเรืองซึ่งชาติไทยของเรา มีครบเลยอ่า จะลดเหนือหัว นึกถึงครูบาอาจารย์สาธุ อ่ะวันนี้นะครับเริ่มต้นการเรียนการสอนขอเริ่มจากคำถามง่ายๆนักเรียนครับนักเรียนรู้จักป้ายจราจรไหมฮะ ป้ายจราจรคืออะไรคืออะไรครับ ป้ายจราจรมันคือ มันคือ อ้าวโอ้โหจะจูครูถามป้ายจราจรหนูเคยเห็นไหม อยู่ตรงไหน
ครับ อยู่ทางข้าง
ถนนอ่ามีป้ายอะไรบ้างครับ
อยู่ไม่ระวังลื่นครับ
ป้ายหยุดมีอะไรอีก
ระวังลื่นครับ
ระวังลื่นหมายถึงบอกครูหรือบอกว่ามันเป็นป้ายอะไร
ยูเทิร์นครับ
ป้ายรถเมล์อ่าใช่ครับเห็นไหมสัญลักษณ์พวกนั้นน่ะมันไม่ได้บอกเลยนะเธอเธอเธอฉันเป็นป้ายหยุดเธอเธอฉันเป็นป้ายหยุดเธอเธอฉันเป็นป้ายบอกเลี้ยวซ้ายมันได้บอกอย่างนี้ไหม
ไม่ครับ
ไม่มันไม่ได้เสียงเปล่งเสียงอะไรมันเป็นเพียงแค่ภาพเป็นแค่สัญลักษณ์ซึ่งนี่แหละฮะดนตรีก็เหมือนกันเราจะเล่นดนตรีได้เราต้องเริ่มจากการรู้จักภาพและสัญลักษณ์เดี๋ยวครูจะสาธิตวิธีการ ให้นักเรียนลองฟังเสียงขลุ่ยก่อน ขออนุญาตเปิดแมสนะจ๊ะ จะสังเกตได้ว่าเสียงของขลุ่ยนะครับมันจะมีระดับเสียงระดับเสียงที่ แตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่านิ้วเราบังคับแบบไหนแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าหนูจะต้องเปิดนิ้วนี้เปิดนิ้วนั้นปิดนิ้วนี้นั่นก็คือสัญลักษณ์นั่นเองเอาละมาเริ่มกันเลยครับ เสียงแรกที่ครูจะสอนในวันนี้นะครับก็คือเสียงโดสูงโดสูงนะฮะเดี๋ยวครูจะเริ่มจากง่ายๆก่อนเลยโดสูงให้นักเรียนใช้มือขวาของตัวเองมือขวาของตัวเอง มือขวาของตัวเอง ใช้นิ้วชี้นิ้วเดียว นิ้วชี้นิ้วเดียวนะฮะ กดไปที่รูที่อยู่บนที่สุด นิ้วเดียวเลยนิ้วเดียวนี่แหละครับคือเสียงโดแล้วมีจุดวงกลมบนหัว เดี๋ยวและทีนี้วิธีการเป่านะฮะอย่านะฮะไม่แบบอ้าปาก ไม่อมนะฮะไม่คาบไม่อมนะลูกริมฝีปากเนี่ยควรเปิดรูให้มันกว้างเท่ากับดาบ
ด่า
เอ่ออันนี้เป็นศัพท์ศัพท์เรียกครูไม่ได้ครูเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวคนก็จะบอกว่าครูทะลึ่งตึงตังไม่ใช่นะครับอันเนี้ยตั้งแต่โบราณนานมาเราเรียกไอ้ตรงไม้ที่มันอุดอยู่เนี่ยรูนิดเดียวเนี่ยว่าดาบดอเด็กสระอากอไข่นะครับแล้วพอเราเป่า เป่ารู เป่ารูขลุ่ยที่มันอ่านั่นแหละลมมันก็จะมามาตัดตรงเนี้ยตรงรูที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยครับเรียกว่าปากนกแก้วมันถึงได้เกิดเป็นเสียงไงลูกอ่ะทีนี้เราทำปากลองทำปากให้ได้รูปแล้วขอฟังเสียงโดสูงพร้อมกันเตรียมตัวอ่ะเปิดแมสนิดหน่อยระวังพร้อมกันหนึ่งสองไป พร้อมมากลูกพร้อมพร้อมพร้อมมากขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งโอ้โหเป็นโดสูงที่พร้อมมากหนึ่งสองสาม โอ้โหเพราะอะไรขนาดนี้ทีนี้ครูลืมบอกสัญลักษณ์เออสัญลักษณ์การหยุดครูจะชูกำปั้นขึ้นไม่ว่าจะข้างไหนก็ตามถ้าครูชูกำปั้นขึ้นหมาย ความว่าหยุดอ่าพร้อมนะ เสียงโดสูงพร้อมกันดูสัญลักษณ์ไว้นะระวังหนึ่งสองสาม ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก ต่อไปเสียงที่ถัดจากจากตัวโดสูงก็คือเสียงทีจากตอนแรกเรามีนิ้วชี้แตะอยู่ทีเนี้ยด้านหลังมันจะมีรูอยู่รูเดียวอย่างโดดเดี่ยวและเดียวดายเติมนิ้วโป้งเข้าไปปาบเข้าให้ เสมือนกับว่าเรารำไทยเลยฮะมันคล้ายๆจีบเลยนี่คือตัวทีนะครับตัวทีอ่ะตัวทีพร้อมกันหนึ่งสองไป โอ้ ยอดเยี่ยมทีนี้เอาสองเสียงมารวมกันฮะโดกับทีนะเห็นไหมเริ่มเริ่มเล่นดนตรีเป็นแล้วนะบางคนนะระวังหนึ่งสองไป เอ้ยตาดูกระดานก่อนลูก ดูสัญลักษณ์บนกระดานอีกรอบหนึ่งระวังหนึ่งสองไป ไป อ๋อวิเศษมาก ต่อไปครับเพิ่มลงมาอีกต่ำลงมาอีกหนึ่งเสียงนั่นก็คือตอนแรกหนูหนูเหมือนจีบรำไทยแล้วใช่ไหมจากนั้นเติมนิ้วกลาง ไปที่รูอีกถัดไป เป็นเท่ากับเราใช้สามนิ้วแล้วนะเราใช้สามนิ้วปิดรูแล้วนะอ่ะเสียงลาเสียงลาพร้อมกันแทนค่าด้วยลอลิงหนึ่งสองไป ชนะชัยชนะชัยใช้สามนิ้วปิดไว้พร้อมกันเลยนะลูกอีกรอบหนึ่งนะหนึ่งสองไป ต่อไปเอาสามเสียงมาเรียงกันนะเตรียมตัวเตรียมตัว ระวังหนึ่งสองไป ดีมาก ดี อ่าใช้ได้ใช้ได้นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยโหนักเรียนสุดยอด ขอเพิ่มอีกนิดหนึ่ง สำหรับมือขวานั่นก็คือใช้ทุกนิ้วแล้วปิดทุกนิ้วยกเว้นนิ้วก้อยอย่างเดียวนี่คือเสียงซอนครับ ปิดทุกนิ้วเห็นไหมว่ามันค่อยๆปิดมาทีละนิ้วอ่ะเสียงซอนเตรียมเสียงซอนเตรียมหนึ่งสองไป ไล่ทีละเสียงอ่า <coughs> สักครู่สักครู่ พร้อมพร้อมนะจ๊ะระวังจ้ะระวังระวังสามสี่แล้ว อ๋อ วิธีการหายใจนักเรียนนักเรียนครับเราไม่ได้หายใจทางผิวหนังนะลูกเวลามันหมดจังหวะหายใจฮึบก่อนอย่างนี้ดูนะ หายใจแล้วค่อยเปลี่ยนโน้ต หายใจไม่งั้นเดี๋ยวจะมีเด็ก ไม่เอานะครับไม่เอาลมหมดนะเอาใหม่นะหายใจถูกถูกลักษณะด้วยนะ เอาใหม่ ระวัง ระวังสา มสี่ หายใจ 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 ว้า ว ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม อ้าวทีนี้ไหนลอง วันนี้ครูจะสอนเพลงง่ายๆสอนเพลงง่ายๆดูโน้ตบนกระดานหนูจะสังเกตเห็นอะไรครับตัวลอลิงเอาตัวลอลิงตัวแรกทำไงครับ ตัวลอลิงตัวแรกก็คือตัวนี้ เอานิ้วไหนบ้างนิ้วเดียวเป็นนิ้วโด ที ลาอาใช่ไหม ลองดูครับเสียงลาเสียงลาพร้อมกันหนึ่งสองสาม ยอดเยี่ยมมากอ้าวแล้วถ้าโน้ตตัวต่อไปคือโดสูงหนูจะเอานิ้วไหนรอไว้ นิ้วไหน นิ้วกลางนิ้วชี้นิ้วอะไร นิ้วชี้ นิ้วเดียวเลยเหรอ นิ้วโป้งได้ไหม นิ้วโป้งไม่โอ้โหยอดเยี่ยมมากแสดงว่าจำได้ไหนลองดูซิเสียงโดหนึ่งสองไป เยี่ยมมากเอาโน้ตสองตัวมาต่อกันมาโน้ตสองตัวต่อกันครับพร้อม ระวังหนึ่งสองไป หยุด อีกรอบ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 หนึ่งสองไป ไป ไปอีก หยุด วิได้ได้เนี่ยครับเห็นไหมพอเรารู้จักโน้ตเรารู้จักสัญลักษณ์เราก็จะตอบสนองกับสัญลักษณ์ได้อย่างดีเลย ทีนี้ อ่าลาตัวนี้มีขีดยาวก็คือให้เป่ายาวๆหน่อยนะลูกลองดูนะถึงตรงนี้นะ พร้อมนะระวังหนึ่งสองไป หายใจ ไป หายใจหน่อย หยุด ทีนี้นักเรียนเห็นลาสามตัวไหมฮะลาสามตัวให้เป่าลากี่ครั้ง ลาสามตัวก็สามครั้งสิครับคุณครูถูกต้องครับแต่พิเศษนิดนึงลาตัวสุดท้ายทำไม เป็นยังไงครับ ยาวขึ้นยอดเยี่ยมมากอ้าวไหนลองเป่าสามตัวแล้วก็ตัวที่สามมันจะเป็นทำนองแบบนี้ครับหนึ่งสองสาม อ้าวลองดูนะหนึ่งสองไป ยอดเยี่ยมมากนี่คือการเล่นดนตรีครั้งแรกในชีวิตของพวกคุณเหรอเนี่ยอ้าวพร้อมพร้อมนะฮะระวังตั้งเอาทั้งบรรทัดเลยมา มาครู challenge เลยครูขอทั้งบรรทัดระวังหนึ่งสองไป หายใจ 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 ยอดเยี่ยมมากครับปรบมือดังๆให้เลยนะฮะ โอ้ อีกรอบที่เดิมคราวนี้ครูจะไม่พูดอะไรละนักเรียนตาดูที่กระดานดูสัญลักษณ์ของเราพร้อมนะครับ บรรทัดแรกนะ ระวังหนึ่งสองไป ทีนี้มาเสียงซอนบ้างเสียงซอนคือเสียงที่ต่ำที่สุดเลยจำได้ไหมที่มันเหลือนิ้วอะไรไว้
ก้อย
เหลือนิ้วก้อยไว้ถูกต้องครับเหลือนิ้วก้อยไว้นิ้วเดียว เสียงซอน หนึ่งสองไปลอลิงลอลิงเคยทำแล้วลอลิงทำไงครับ
สามนิ้ว
สามนิ้วอันนี้เป็นอะไร สี่นิ้ว เดี๋ยวอันนี้เสียงอะไรครับเสียงนี้คือเสียง
สอง
เสียงนี้คือเสียงซอนแล้วทำยังไงมันจะกลายเป็นลาได้
นิ้วนาง
เอานิ้ว นิ้วนางออกก็จะกลายเป็นลาแล้วเอาออกนิ้วเดียวเลยเหรอครับ เอาสองนิ้วได้ไหม ไม่ได้เอาออกแค่นิ้วเดียวโอ้แสดงว่าเข้าใจ ทำนองนักเรียนลองสังเกตดูครับสัญลักษณ์เหมือนกันไหม
ไม่
มีรูปแบบคล้ายๆกันแต่คนละตัวโน้ตถูกแล้วต้องไหม อ่าลองดูนะ ลองดูบรรทัดที่สองกัน pattern เดียวกันรูปแบบเดียวกันระวังหนึ่งสองไป ยอดเยี่ยมมากโอ้พวกคุณเรียนรู้ได้ไวมากเลยครับนักเรียนของผมทีนี้ขอสองบรรทัดรวมกัน สอง เสียงฮือชัดเจนมากฮือค่อยๆไปทีละทีละนิดทีละนิดสอดสายสายตาตามที่ครูชี้พร้อมนะลูกระวังหนึ่ง สองเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมเตรียมเตรียมไหลวินลูกคลุยไม่ต้องแหงนขนาดนั้นก็ได้ลูก โอ้ยแหงนแบบเหมือนเหมือนรูปปั้นพระอภัยกับผีเสื้อต้นองุ่นเลย อ่ะพร้อม ระวังหนึ่ง สองไป ผู้ชายถอดแมสไว้ผู้หญิงปิดแมสครับ ผู้ชายพร้อมนะครับผม ดูหน้าตาพวกคุณดูมั่นใจมากเลยนะฮะ มั่นใจผมเห็นได้ถึงความมั่นใจในแววตาของพวกคุณนะพร้อมนะผู้ชาย อย่าอย่ายอมแพ้ลูกทำให้ได้ลูกพร้อมนะเอากี่บรรทัดดี
สอง
สองเลยเหรอได้ได้ระวัง <coughs> ครูต้องชี้ให้ไหม
แล้วแต่ครับ
แล้วแต่ครับโอ้ยอะไรจะมั่นขนาดนั้นอ่าลองดูถ้างั้นครูจะไม่ครูจะลองไม่ดูนะครับแล้ว ให้นักเรียนใช้สายตาในการ กวาดสายตาไปทีละโน้ตเองอ่ะพร้อมนะ ระวังระวังสามสี่ เป่าเป็นนกเลยปี๊ดปี๊ด
เป่าอยู่โน้ตเดียวอ่ะ
อ่า ใช้ได้ครับใช้ได้ผู้หญิงครับอย่าให้น้อยหน้าเขาครับผู้ชายปิดแป๊บผู้หญิงเตรียม อ่าพร้อม พร้อมนะผู้หญิงระวัง หนึ่งสองไป เปิดแมสก่อนไหม โอเคเหลือใจมาที่สองแล้ว สอง เอาเตรียมสองแล้ว สองหนึ่งสองครับ อ่า ไปโล่งจิตโล่งใจหน่อยอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับวันนี้ก็
ไก่บิดรูหมดเลย
นักเรียนไหนลองบอกครูสิครับว่าดนตรีเนี่ยพวกหนูเคยเห็นที่ไหนบ้างไหม เคยอยู่ห้องดนตรีไทย
งานวัดครับ
ห้องดนตรีไทยงานศพด้วยอ่าดีมากแล้ว
งานบวช
งานบวช อ่าเนี่ยคือเนี่ยครับประโยชน์ของดนตรีในสังคมก็คือเขาก็จะมีการรับใช้สังคมอยู่ทีนี้ในวันเนี้ยที่เราเรียนกันเนี่ยเราเรียนกันทั้งหมดนกถึงสี่ตัวเลยขอไล่เสียงอีกรอบหนึ่งเตรียม ขอไล่เสียงอีกรอบหนึ่งเรามาลองไล่เสียงเตรียมตัว นันทลินขานันทลินอย่าเพิ่งเหม่อครับลูก พร้อม อ่าเริ่มตัวตัวแรกนะฮะโน้ตตัวแรกนะระวังหนึ่งสองไป หยุดก่อนอย่าเพิ่งครับดูสัญญาณก่อนนะหนึ่งสองไป ไหน เอ่อถามใครดีนะอ่าถามนักเรียนทุกคนเลยแล้วกันโน้ตตัวไหนที่นักเรียนชอบมากที่สุดครับ ดอเด็ก ตอนครับ ตัวดำ <laughs> เอามาจากไหนเนี่ย ตัวไหนครับไหนไหนใครชอบตัวโด ทำไมครับ
นิ้วเดียวง่ายดี
นิ้วเดียวง่ายดีหนูนะคะ เหมือนกัน แล้วตัวนี้ครับมีใครชอบไหม จีบแบบลำไทยเลยนะตัวทีอ่ะมีใช่ไหมสวยดีเนาะลอลิงอะฮะลอลิงทำไมถึงชอบลอลิงครับ ทำไมเอ่ย มันจับง่ายดี จับง่ายใช่ไหมแล้วสุดท้าย ซอนทำไมครับ
จับง่ายครับ
จับง่ายจับง่าย เสียงมันเพราะสุด โอ้โห เป็นคำตอบที่ดีมากเลย เสียงมันเพราะสุด แล้วนักเรียนคิดว่าจะมีวิธีไหนบ้างที่เราจะทำให้เราสามารถ ไล่เสียงได้อย่างคล่องแคล่วบ้าง มีไหมครับ
ฝึกครับ
ฝึก ฝึก เอาเวลาไหนฝึกดี
เวลาว่างครับ
กลับบ้านเลิกเรียน นี่ไม่คิดจะฝึกกันในโรงเรียนเลยใช่ไหมลูก อ่าก็ถือว่า โอเค วันนี้ครูจะให้โน้ตเพียงแค่เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวชั่วโมงถัดไปเรามาทำให้เพลงนี้จบกัน เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงยะวานะลูก แล้วก็การฝึกซ้อมการไล่นิ้วเนี่ยมันจะทำให้เราคล่องขึ้น สมัยก่อนตอนครูเป็นเด็กอ่ะ ครูด้วยความเป็นเด็ก เด็ก เด็กกินข้าวเหนียวมาตั้งแต่เด็กอ่ะ ครูจะใช้มือจกนะฮะ เพราะฉะนั้นพอครูโตขึ้นมาเนี่ย การใช้ช้อนส้อมของครูลำบากมาก แต่ทุกวันนี้ครับ ด้วยการที่ครูทานข้าวบ่อยๆ ดูจากหุ่นก็น่าจะรู้นะ ด้วยการที่ครูทานข้าวบ่อยๆ ทำให้ทุกวันนี้ครูใช้ช้อนส้อมตักข้าวเข้าปากโดยที่ไม่ต้องมองเลยด้วยซ้ำ อ้าปากแบบรอกินแล้วแถมสามารถคุยได้ด้วย นั่นคือการทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ ขลุ่ยหรือว่าดนตรีก็เหมือนกัน ทำให้ซ้ำๆนะลูก แล้วเดี๋ยวเจอโอ้ย <laughs> เจอกันสัปดาห์หน้า อ่ะหัวหน้า ตบมือหน่อยครับ อ่ะยังยังมีสติอยู่ หัวหน้าต้องตอบครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอบคุณหรือจะสวัสดีเอาสักอย่างลูกหัวหน้าตอบใหม่สิ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ครับ